นทพนายางกูร เสียงใสๆ มีสไตล์ที่ทำให้หลายคนหลงไหล ทุกซิงเกิลพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของเธอคนนี้ จะเพลงเร็ว สนุก หรือเพลงช้าซึ้งๆ ก็ทำให้เราเคลิ้มไปกับเสียงของเธอ รวมถึงเพลงเศร้าซิงเกิลใหม่ล่าสุด ยิ่งรอยิ่งทรมาน ที่ถ่ายทอดความเศร้าของคนรอได้ซึ้ง และเข้าถึงความรู้สึกของคนที่ยิ่งรอยิ่งทรมาน
ทั้งที่เราก็ใกล้กันอยู่ทุกวัน แต่เพราะไม่ควร
สวัสดีค่ะ ชาว Song Network นะคะนนท์พนายังกูลนะคะวันนี้มาถ่ายทำเส้นซิงของเพลงยิ่งรอยิ่งทรมานนะซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องเจ้าแม่จำเป็นนะซึ่ง on air แล้วนะคะตอนนี้สามารถดูกันได้ช่องห้านะคะ
บอกฉันสักคำต้องทำยังไงจะใช้อะไรดลใจเธอดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มีฉันทำไม่ได้
ถ่ายทำตั้งแต่เช้านะคะแต่ว่าก็สนุกดีเป็นชิลๆนะคะเพราะว่าเป็นเพลงช้าอยู่แล้วไม่ต้องต้องใช้พลังอะไรมากนะคะนนท์ก็ยังยังไหวอยู่นะคะแล้วก็วันนี้นนท์ก็เป็นสไตลิสต์เองด้วยเตรียมเสื้อผ้ามาเองแล้วก็แต่งตัวเองนะคะไม่สังเกตได้ว่าไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ นี่ความจริงอันนี้นะคะเป็นเสื้อนะคะที่เอามาโพกหัวเนี่ยเป็นเสื้อแต่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับชุดดีก็เลยจับมามัดมัดมัดแล้วก็โพกหัวนะคะก็ adapt กับทุกอย่างได้
แต่เพราะไม่ควรคู่กัน และเธอนั้นไม่เคยจะมองมามันยิ่งเป็นปัญหาที่จะทำให้เธอมีใจ
ร้องเพลงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบยากนิดนึงมันจะแตกต่างกับเพลงที่นนท์เคยร้องมาก่อนนะต้องร้องแบบพุ่งๆเป็นพลังเป็นแบบ ใช้แบบอารมณ์เยอะๆพลังพลังนะคะซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่นนท์เคยร้องมาเพราะปกตินนท์จะร้องแบบลอยๆเบาๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยากพอใช้ได้เลยแหละแต่ว่าก็สนุกดีนะคะท้าทายดี
มันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดาย ด้วยการได้ความรักจากเธอ
ก็ขอฝากเลยนะคะเพลงนี้ยิ่งรอยิ่งทรมานนะคะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หกเก้าเก้าแล้วกดโทรออกนะคะหรือว่า iTunes ก็ได้นะคะ Search นทพนายังกูลนท The Star แล้วก็โหลดได้เลยค่ะ
บอกฉันสักคำต้องทำยังไงจะใช้อะไรดลใจเธอดีคาถาหรือเวทมนต์ฉันก็ไม่มีฉันทำไม่ได้ยิ่งรักยิ่งรอยิ่งทรมานยิ่งนานมันยิ่งมากมายอยากจบความเดียวดาย ด้วยการได้ความรักจากเธอ